นี่ยังติดหนวดอะฮะ
อุ้ยมันกระหนวดนี่ละ บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ
ไอ้บ่ได้ดื้อ
เพื่อนลำเปล่าผู้บ่าวนั่นให้มาเจอน้องเนียงละเมอไม่มีเงาอายเห็น ลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนใส่น้ำเด่นใจน้องร้อนสวงหนุ่มเมืองดำดำไอ้ทำไปช้ำดงแด ไอ้นั้นไปแค่แค่เสาไม่อื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักอยู่บวงน้ำตาสาวนาเรียนรวงไอ้ไม่ห่วงสาวขึ้นลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวขึ้นลำ เปล่า ขอบคุณค่ะ เนื้อพี่ชาสารเปล่าพี่บังละให้นาทีไฟไม้ส่งกันว่าเขามาฟังความไปเบาเลยเศร้าบ่เจอเบิดเธอเลยอยู่กันก็เดาสายแต่แล้วหาใจบ่มาหาน้องขัดพลาขัดของแนวได้ขัดพลาขัดของแนวได้เด้อคนใจไอ้บ่เฉลยเรือหรือเบาเลยนะก็ไม่เคยสายตาสแลนหากเดียวนั้นก็คือไอ้นั่งจนสายบ่รอใครคุณจากเช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญ ของเขาบ่มี เนื้อพี่ตาเลยแห่งที่วันนี้บางหัวมาบ้างความไอ้เบาในเศร้าบ่สนหักหลบตนความเก่ากำลังอายก็ยังโทรหาบ่มีว่างเว้นทั้งเส้นบันไดจดเก่าทุกกำแรงความเศร้าไปโทรเข้าเป็นไม้ใจอ่อนลาพี่ไปใส่ใจอ่อนลาพี่ไปใส่น้ำตะลังให้เล่นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ ลำเปล่า อาย ขัดพลาขัดของแนวได้ขัดพลาขัดของแนวได้เด้อคนใจไอ้บ่เฉลยเรือเรือเบาหมดเลยนะก็ไม่เคยสายตาสอนแลนหากเดียวนั้นก็คือไอ้นั่งจนสายว่ารอใครคุณจากเช้ายันบ่ายเสียศูนย์เร็วว่าบุญของเฮาบ่มีเรือว่าบุญของเฮาบ่มีเรือยังเกวนี่บ่ห่วงและยังเกวนี่บ่ห่วงมาฟังความไม่เบาเลยเศร้าบ่สนหักลบต้นความเก่ากำลังอายก็ยังโทรหาบ่มีว่างเว้นทั้งเส้นบันได้จดเก่าทุกกำแรงว่าเศร้าก็โทรเข้าเป็นไม้ใจอ่อนลาพี่ไปใส่ใจอ่อนลาพี่ไปใส่ดาวตะลังไหลเล่นอยู่ลำเปล่าอาย อยู่ ลำเปล่า อาย